สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำสะเดานะคะ น้ำปลาหวานค่ะ นี่ค่ะสะเดาค่ะ ตอนนี้ถึงหน้าสะเดาแล้วนะคะ ทำสะเดาน้ำปลาหวานทานกันค่ะ ก็จะมีพริกแห้งทอดค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็หอมเจียวนะคะ หอมเจียวค่ะ เจียวใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็ปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปลวกสะเดากันค่ะ เราจะลวกยังไงไม่ให้สะเดามันดำนะคะ น้ำให้เดือดแล้วเราใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะไปน็อกน้ำเย็นค่ะ จะทำให้เขามีสีสวยแล้วก็ไม่ดำน่าทานค่ะ นี่เราก็ใส่น้ำเย็นเลยค่ะ นี้เราก็ ลวกสะเดาเสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำกันนะคะ น้ำปลาหวานกันค่ะ กระทะของเราก็ร้อนแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ นี่ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ เราจะไม่ทำเหนียวมากนะคะ ว่าถ้าเราเหนียวมากเวลาเขาเย็นเขายิ่งจะเหนียวนะคะ แล้วใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ เราจะทำเหนียวมากค่ะ เวลามันเย็นเซ็ตตัวยิ่งจะเหนียวมากค่ะ ตอนนี้เราจะเคี่ยวให้น้ำมะขามเขา งวดก่อนนะคะ ให้เข้ากับน้ำตาลให้ดีก่อนแล้วเรามาชิมกันนะคะ ชิมรสดูค่ะ ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลา ใครชอบก็ใส่ค่ะ นี่ค่ะ เหนียวกำลังดีค่ะ พอเขาเย็นก็ยิ่งจะเหนียว เสร็จแล้วใส่หอมเจียวลงไปเลยค่ะ ไฟเบานะคะ ตามด้วยพริกทอดนะคะ พริกแห้งทอดค่ะ ตอนนี้น้ำปลาหวานของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะทานคู่กับสะเดาด้วยค่ะ แล้วก็ปลาดุกย่างค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดรูปกระดิ่งค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ ตอนนี้น้ำปลาหวานของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ